อ้าวลูน่าเอาอีกละ ตอนนี้ยิ้มเริ่มล่าเริงขึ้นแล้ว
กินน้ำแล้วแสดงว่าแสดงว่ามั่นใจละกินน้ำละ
โอ้ย
สงกรานต์ โอ้โห
ชวนกันเละหมด ทุกตัวเอา
ใช้ได้อยู่แต่เขาไม่กลัวหมาก็เลยมีเพื่อนที่แบบ ลองเยอะ
ตอนนี้สภาพไปกันหมดแล้วนะคะสี่ตัว โอ้โหลูน่าพอแล้วลูก
แล้วพอมีจุดเกาะเกี่ยวเนี่ยต่อไปเขาก็จะแบบถ้ามามีความสุขขึ้นเพราะว่าเจอเพื่อนอ่า
โอ้ยยิ้มไม่กินน้ำยิ้มกินไม่ได้ ยิ้มมาขอกินน้ำมั่งค่ะ
ไม่ ยิ้มบอกว่า ผมเอ้ยหนูปล่อยให้คนอื่นมานานแล้วหนูได้เวลาชดเชยที่ที่หลบไปนาน
นอนนอนนอนปีเตอร์ขึ้น
ปีเตอร์ เออ
โอ้
ดูนะ